เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ 8 กันยายน 2568 แอดก็จะมาอัปเดตเพิ่มเติมสำหรับการอัปเดตตารางการโอนเงินหรือแผนการโอนเงิน พี่น้องเกษตรกรชาวนาที่ได้รับเงินเยียวยาไร่ละ 1,000 บาท ทั้งนาปลังและนาปี ปีการผลิต 2568/69 นะคะ ยังคงมีการโอนอย่างต่อเนื่องจากธกสนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้รับการโอนยังรอการโอนเงินอยู่ ก็อย่าลืมเช็คสถานะตัวเองก่อนเบื้องต้น แล้วก็เช็คที่ธกสสาขานะคะว่าตำบลของเราอำเภอของเราจังหวัดของเราจะมีการโอนในวันไหน ซึ่งธกสสาขาจะทยอยโอนไม่ได้โอนทีเดียวพร้อมกันนะคะ วันนี้ก็มีธกสสาขามาอัปเดตต่อเนื่องกันนะคะ เริ่มกันที่ธกสสาขายางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษนะคะ วันนี้ 8 กันยายนมีโอนตำบลคอนกาม 9 กันยายนลิ้นฟ้า 10 กันยายนโนนคูน 11 กันยายนบึงบอน 12 กันยายนยางชุมน้อย 15 กันยายนคอนกาม 16 กันยายนลิ้นฟ้า 17 กันยายนโนนคูน และ 18 กันยายนบึงบอนนะคะสำหรับธกสสาขายางชุมน้อยศรีสะเกษนะคะ ไปกันต่อที่ธกสสาขาดอนจิกนะคะ ก็ได้อัปเดต โดยในวันนี้มีการโอนของตำบลอ่างศิลา 8 กันยายน 9 กันยายนตำบลโนนกลาง และ 10 กันยายนโนนกาหลงนะคะ จะมีช่วงเวลาแจ้งไว้ด้วยนะคะ ไปกันต่อที่ธกสสาขาม่วง 30 จังหวัดอุบลนะคะ ก็ได้อัปเดตแผนการจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ปลูกข้าวนาปี ปี 68/69 แอดจะมาเริ่มกันที่วันนี้นะคะ 8 กันยายนตำบลยางโพ ตำบลยางโยภา 9 กันยายนหนองอ่าง 10 กันยายนหนองเหล่า และเงินผู้สูงอายุนะคะ 11 กันยายนหนองไข่นก และเงินผู้สูงอายุ 12 กันยายนยางสักกระโพหลุม และเงินผู้สูงอายุนะคะ 15 นะคะตำบลเตย 16 หนองเมือง 17 นาเลิง 18 พลแพง 19 เหล่าบก 22 ม่วง 30 23 ม่วง 30 เหล่าบกนาเลิง 24 กันยายนตุมใหญ่ ดุมใหญ่ หนองช้างใหญ่พลแพง 25 นะคะ 25 กันยายนหนองเมือง เตย ยางสักกระโพหลุม 26 กันยายนหนองไข่นก หนองเหล่า หนองอาง 29 กันยายนยางโยภาพไผ่ใหญ่ และ 30 กันยายนทุกตำบล ถ้าหากแอดอ่านรายชื่อตำบลผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ ไปกันต่อที่ธกสสาขาประโคนชัยนะคะ บุรีรัมย์ 8 กันยายนวันนี้ตำบลประทัดบุ โคกย่าง 9 กันยายนหนองบอนจระเข้มาก 10 กันยายนตะโกตาพิ 11 กันยายนประโคนชัย 12 กันยายนทุกตำบลและต่างพื้นที่ที่ยังไม่ได้เบิกตามกำหนดนะคะ ไปกันต่อธกสสาขาย่อยวังยางนะคะ วันนี้ 8 กันยายนตำบลโคกศรีและตำบลหนองโพนะคะ ไปกันต่อที่ธกสสาขาศรีเมืองใหม่นะคะ วันนี้ 8 กันยายนตำบลสงยาง 9 กันยายนตำบลดอนใหญ่ 10 กันยายนนาเลิน 11 กันยายนเหือดใหญ่ 12 กันยายนตะบาย 15 กันยายนวาริน 16 กันยายนหนามแท่ง และ 17 กันยายนลาดควาย ไปกันต่อที่ธกสสาขาลานกระบือเป็นการประชาสัมพันธ์นะคะ กรณีมีบัญชีแต่เงินยังไม่ได้รับนะคะ ระบบก็จะดำเนินการโอนเงินให้ในรอบถัดไป นั่นก็คือรอบการโอนที่ 2 ที่แอดอัปเดตไปแล้วนะคะ โครงการนาปลังปี 68 โอนภายในวันที่ 11 20 และ 30 กันยายน โครงการนาปีปี 68/69 โอนภายในวันที่ 3 และวันที่ 18 ของเดือน ตั้งแต่กันยายน 68 ถึงกันยายน 69 จากนั้นก็จะโอนเดือนละครั้ง ภายในวันที่ 18 จนถึงเดือนกันยายน 69 นะคะ ไปกันต่อที่ธกสสาขากาฬสินธุ์นะคะ วันที่ 8 กันยายนเป็นของตำบลไผ่ภูดิน 9 กันยายนลำคลองหนองกุง 10 กันยายนโพนทอง 11 กันยายนตำบลกลางหมื่นและบึงวิชัย 12 กันยายนภูปอและ 15 กันยายน ลูกค้าตำบลอื่นๆ นอกเขตการดำเนินงานนะคะ ไปกันต่อธกสสาขาหนองเม็กนะคะ วันนี้ 8 กันยายนจะเป็นวังหิน 9 กันยายนหนองเม็กนะคะ ไปกันต่อที่ธกสสาขาหนองสองห้อง 8 กันยายนตำบลคึมชาติ 10 กันยายนดงเคง 10 กันยายนดอนข้าง ดอนคู่ ตะกั่วป่า หนองไผ่ล้อมนะคะ ไปกันต่อธกสสาขาจตุรพัฒน์พิมานนะคะ 8 กันยายนตำบลน้ำใส 9 กันยายนดงกลาง 10 กันยายนป่าสัง 11 12 กันยายนดงแดง และ 15 กันยายนสีโคตรนะคะ ไปกันต่อที่ธกสสาขาโพไซ 8 กันยายนตำบลสำโรง 9 กันยายนม่วงใหญ่ 10 กันยายนสองคอน 11 กันยายนเหล่างาม ไปกันต่อธกสสาขานาโพนะคะ วันนี้ 8 กันยายนตำบลศรีสว่าง 9 กันยายนบ้านดู 10 กันยายนดอนกอก 11 กันยายนนาโพ 12 กันยายนบ้านดู บ้านคู 15 กันยายนตำบลอื่นนอกพื้นที่นะคะ ไปกันต่อที่ธกสสาขากันทรารมนะคะ วันนี้ 8 กันยายนตำบลบัวน้อย หนองแก้ว 9 กันยายนโนนสัง หนองแวง 10 กันยายนตำบลทาม อีปาด 11 กันยายน ตำบลดูน ตำบลเมืองน้อย 12 กันยายน ตำบลจาน ตำบลดู่ 15 กันยายน ตำบลคำเนียม หนองบัว 16 กันยายน ตำบลอื่นๆ และสาขาใกล้เคียงนะคะ ไปกันต่อที่ธกสสาขาย่อยนาเยียนะคะ 8 กันยายนจะเป็นตำบลนาเยีย นาเรือง นาดี 9 กันยายน นาเยีย นาเรือง นาดี 10 กันยายน นาเยีย และนาดี 11 กันยายน นาเยียและนาดี 12 กันยายน นาเยียและนาดีนะคะ นี่คือการอัปเดตจากธกสสาขาที่มีตารางการโอนเงินสำหรับเงินไร่ละ 1,000 บาททั้งนาปรังและนาปีนะคะ จากนี้ไปก็ธกสสาขาก็จะทยอยโอนให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่ยังไม่ได้รับเงินนะคะ อย่าลืมอัปเดตธกสสาขาพื้นที่แปลงปลูกของตัวเองนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่เสียเวลารอนานหรือเดินทางไปที่สาขานะคะ อัปเดตวันนี้ 8 กันยายน 2568